สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดในส่วนของเรื่อง การบริหารจัดการเพชรนะครับสำหรับสายฟรีอย่างเรานะครับ ก็ต้องบอกกันนะครับ พี่เป็นสายฟรี 100% นะครับ ไม่เคยได้เติมไม่ได้อะไรนะครับ ก็ต้องบอกก่อน น้องจะเห็นนะครับว่าตอนนี้พี่ก็เริ่มมีของมีอะไรบ้างแล้วนะครับ ถามพี่บริหารจัดการเพชรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หลักๆนะครับ ต่อเดือนหนึ่งที่เราควรบริหารจัดการก็คือ ควรใช้เพชรไปกับเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างครับ ควรเก็บเพชรไว้สำหรับอะไรบ้างที่จำเป็นเลยนะครับ พี่บอกที่จำเป็นจริง ๆนะครับ ก็คือสำหรับ อุ้ยเอากดไปโดนอะไรเนี่ย โอเคครับสำหรับ1คือตั๋วดำนะครับ พอดีพี่ซื้อไปแล้วนะครับ กับ2คือ แพ็คตัวนี้ครับ2อย่างที่เราต้องควรเก็บไว้สำรองนะครับ ซื้อสำหรับ เนี่ยครับแพ็คแผ่นเฉพาะครับเพราะมันจะสามารถซื้ออาวุธ สำหรับอัพดาวของพวก ตัวดำได้นะครับ ซึ่งบางคนพี่ก็มองแล้วว่าบางคนอาจจะไปเล็งไว้แล้วว่าจะเป็นอาวุธ3ดาวของทัตสึมากิใช่ไหมล่ะครับ พี่ก็เล็งไว้เหมือนกันครับ บอกตรงๆเลย เพราะว่ามันแรงครับ คือ2จุดเนี้ย คือต้องจำเป็นที่ต้องบริหารอยู่แล้วครับ แต่ส่วนอื่นถ้าถามว่าส่วนอื่นจำเป็นไหมถ้าพี่มองในแง่ถ้าถามความเห็นพี่นะพี่มองว่าพี่เป็นคนที่แบบว่าพลังงานพี่แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ ถามทำไมครับ บางคนจะบอกเฮ้ยมึงต้องซื้อพลังงานเท่านี้เท่านั้นพี่มองว่า ถ้าเราบริหารดีๆมันพอนะครับ อย่างพี่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ซื้อพลังงานนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูเลยว่า ถ้าเป็นแบบในรูปของกำลังเนี้ยถามครับ พี่เคยทำคลิปไว้แล้วว่า การดองกำลังในรูปของเบาะแสครับ ถ้าใครไม่เคยดูก็สามารถไปดูใน playlist ของพี่ได้นะครับ อันนี้พี่ทำไว้ให้แล้วมีประโยชน์ครับ แต่พี่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ คือ ดูแล้วไม่ต้องแชร์นะครับ เพราะพี่กลัวว่าสักวันหนึ่ง GM มาเห็นเดี๋ยววันนั้นจะซวยกันทั้งหมู่คณะเลยครับ ในกิลพี่ก็ดูนะครับ ก็ดองเป็นเบาะแสเหมือนกันครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ นี่พี่ก็ดองเป็นรูปในรูปของเบาะแสนะครับ เห็นไหมครับเบาะแส910ครับถามทำไมพี่ดองในรูปของเบาะแสครับ ถ้าน้องเข้าไปดูดีๆจะเข้าใจนะครับ ว่าเห็นไหมครับเบาะแสมันให้กำลังครับ จริงๆเราสามารถดองในรูปแบบของอย่างอื่นแล้วก็ด้วยก็ได้นะครับ อย่างเข้าไปดูก็ได้อ่ะเดี๋ยวพี่ให้เข้าไปดูนะครับ พี่ดองแม้กระทั่งขุมทรัพย์ลับครับเพราะขุมทรัพย์ลับเวลามันเปิดมันก็มีโอกาสที่จะได้เป็นกำลังนะครับ เราสามารถเก็บได้นะครับ ไม่ต้องรีบใช้เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยครับ ดองแบบป่าเถื่อนมากครับ เปิดได้9รอบแล้ว พี่กลับเปิดไปเรื่อยครับ จนกว่าแบบวันไหนที่แบบมันมีกิจกรรมมาเนี่ยเราสามารถ เปิดใช้ได้นะครับ ในกรณีว่าถ้าเราเปิดเบาะแสจนหมดแล้วพลังงานยังไม่พอทำกิจกรรมครับ ก็คือพูดง่ายๆครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีครับเพราะหนึ่งน้องไม่ต้องทำให้พลังงานมันเต็มครับ น้องสามารถใช้ได้เรื่อยสังเกตนะครับ ช่องพลังงานที่ไม่เต็มนะครับ แต่ ไม่ใช่ดิครับต้องพูดผิดต้องเรียกช่องกำลังถึงจะถูกสินะกำลังครับแต่พลังงานอะ อันนี้พี่เก็บไว้เองครับเพราะเดี๋ยวจะเอามาอธิบายว่าจะใช้ไปยังไงบ้างอย่างเงี้ยถามว่าบางคนก็บอกเฮ้ยต้องไปรีตีบอสอย่างนี้ไปซื้อกำลังพลังงานอย่างนี้พี่บอกว่าจริงๆมันไม่จำเป็นเลยนะครับสำหรับสายฟรีอย่างเราอะถ้าเราบริหารดีๆมันพอนะวันหนึ่งอะพี่บอกเลยดีไม่ดีก็เหลือด้วยซ้ำช่วงแรกๆนะแต่ช่วงหลังๆก็จะไม่ค่อยเหลือหรอกแต่เราก็เลือกเอาครับว่าจะตีอะไรอย่างเงี้ย หลักๆอย่างพี่เคยบอกครับหลักๆนี่ที่ลืมห้ามตีเด็ดขาดก็คือตีบอสนะครับเพราะมัน drop เหรียญตาครับซึ่งมันจำเป็นมากสุดครับ ลองมาก็เราก็จะไปตีเป็นพวกหายากนะครับหายากเน้นให้ตีพวกนี้ครับ ให้ตีพวกบอสให้หมดนะครับ เดี๋ยวกลับมาก่อนนะครับ
趣味でヒーローをやって。
นะครับให้มาตีพวกบอสพวกนี้ให้หมดครับเพราะว่าถามว่าพวกบอสพวกนี้ นะครับ พวกบอสของแต่ละด่านตั้งแต่ด่าน10 11เป็นต้นมาครับเพราะถามทำไมครับมัน จะเห็นนะครับว่ามัน drop เนี่ยครับ ชิปปลุกตื่นฮีโร่ชิปปลุกตื่นปีศาจนะครับน้องต้องไปเก็บให้หมดนะครับเพราะอันนี้มัน ไม่ค่อยมี drop นะครับเนี่ยครับสังเกตพี่ก็เก็บหมดนะครับ ไอ้ส่วนอื่นไม่เป็นไรครับ ไอ้ธรรมดานี่ตีเมื่อไหร่ก็ได้เพราะถามว่ามันเปิดตลอดแต่ถามพวกหายากมันจำกัด นั้นเราควรไปตีให้ครบนะครับเห็นไหมครับพี่เก็บเรียบนะครับไม่เหลือนะครับ แล้วถามว่าวันเนี้ยพอดีมันมีเราไปดูกันก่อนครับมันมีอย่างเงี้ยถามว่าพี่จะใช้เพชรยังไง น้องให้มาดูตรงนี้ครับถ้ามีกิจกรรมที่บอกเลยครับใช้คุ้มนะ เดี๋ยวพี่ให้ดู เนี่ยครับว่าวันนี้มันมีกิจกรรมที่ reset บอสท้าสู้บอสเดี๋ยวพี่ก็จะไป reset นะครับ แต่พี่มองว่า reset ที่กำลังเหมาะก็เลย5ก็คือ5ครั้งนะครับถ้า10ครั้งพี่รู้สึกมันจะเยอะไปหน่อยครับแล้วมันได้ชิ้นส่วนไม่ค่อยคุ้มมานะ เราก็ไป reset กันเลยไปเราเข้าไป reset ตีบอสกันดีกว่า ส่วนการเลือกตีบอสเราก็เลือกตีบอสที่มันแบบ ใช้ที่เราใช้เยอะๆครับอย่างเนี้ยอย่างพวกหน้ากากหวานฟูบุกิอะไรพวกเนี้ย หรือจะเป็นบีดคิงเพราะพวกนี้ส่วนใหญ่สายฟรีเราปั้นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นพวกเนี้ยยุงก็ได้ครับ หรือถ้าเราไม่มีด็อกเตอร์จีนัทเราก็สามารถเอาด็อกเตอร์จีนัทได้นะครับหรือคมบุหรือพวกนี้ครับอันนี้ก็ได้แต่กอริลลาไซบอร์กนี่เราคงไม่ได้เอาตัวหรอกครับเอาเหรียญต่อสู้มากกว่าเนาะแบบเดี๋ยวเราก็ไปรีตีกันเลยเงี้ยคือเงี้ยใช้เพชรคุ้มครับแต่ถ้ายามปกติพี่ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่ามันเปลือง แล้วเราไม่ได้อะไรคือการที่เราจะสิ้นเปลืองเพชรสำหรับสายฟรีน้องต้องมองนะครับว่า มันใช้แล้วมันต้องเกิดผลนะครับถ้าไม่เกิดผลเราไม่ใช้นะครับ คือต้องได้ผลตอบแทนกลับมาอย่างเงี้ยครับก็คือได้อย่างเงี้ยชิ้นส่วนของจักรพรรดิเด็กกลับมามันก็คุ้มค่านะครับที่เราจะเสียไปอะไรเงี้ย ครับแล้วก็ตีไปเลยครับ เพราะหนึ่งเราได้สองอย่างครับคือหนึ่งได้เหรียญตาด้วยถึงเราจะเสียเพชรไปแต่เราก็ได้ของตอบแทนกลับมานะครับซึ่งเหมาะมากครับสำหรับสายฟรี นะครับแล้วก็ตีกลับไปครับ เนี่ยเอาฟูบุกิเพราะฟูบุกิก็เป็นเศษที่ บางคนก็อาจจะหาไม่ค่อยได้เราก็ตีเก็บไปครับ พี่มองว่า ตาที่จำเป็นช่วงนี้นะจะมี2อย่างครับก็คือตาสายพลังกับ สายต่อสู้ทำไมพี่ถึงบอกงั้นครับเพราะว่า เดี๋ยวใน ภายภาคหน้าเนี่ยครับตัวสายพลังมาเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องยุงแดง เกโล หรือแม้กระทั่งทัตสึมากิครับถ้าน้องไม่เก็บตาต่อ สายพลังไว้นี่ครับก็ ลำบากเหมือนกันนะครับ นั้นเราควรเก็บไว้นะครับเดี๋ยวพี่รีไปกี่ตัวแล้วเนี่ยต่อไปก็น่าจะเป็นยุงครับเพราะชิ้นส่วนยุงมันก็หายากอยู่เหมือนกันถ้าบางคนนะ ไม่ได้พี่ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะเดี๋ยวต้องเข้าใจก่อน โอเคเดี๋ยวมีดราม่าครับพี่ โอเคครับเราก็เก็บไปครับนี่ครับแล้วก็ตีไปให้คุ้มนะครับ รู้สึกอีกตัวเอ๊ะเดี๋ยวถ้าไม่เอากอริลล่าจริงๆเอาสเน็กก็ได้ครับสเน็กก็ได้อยู่นะ พี่ก็ reset ไปให้ครบ5ครั้งครับแล้วก็ไปรับของ คือพูดง่ายๆครับสายฟรีอย่างเราเนี่ยเวลาเราจะใช้ ตัดสินใจใช้เพชรสักทีคือหนึ่งมันต้องมีค่าตอบแทนนะครับไม่ใช่ว่าใช้แบบฟุ่มๆเฟื่อยๆนะครับไม่งั้นเราจะลำบากครับ ให้คิดง่ายๆครับน้องเพชรมันก็เหมือนถุงยางนะครับ โอ้โหแม่งบอกพี่แม่งช่างเปรียบเปยเหลือเกินบอก ก็คือ มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าพอตอนจะใช้แล้วมึงไม่มีนะครับอันนี้ชิบหายเลยนะครับพี่บอกตรงๆเหมือนถามเปรียบเทียบง่ายๆครับ แม่งช่างกูก็ช่างเปรียบเทียบโอเคไหนๆก็เปรียบเทียบแล้วก็อ่ะ เหมือนเอาง่ายๆน้องแบบ น้องเจอผู้หญิงคนหนึ่งแบบกำลังชอบแล้วปรากฏ อยากจะกดมากเลยปรากฏว่า พี่ขา มีถุงยางไหมคะปรากฏน้องไม่ได้เอามาเป็นไงครับ นอนลากแห้งไปดิครับใช่ไหมล่ะครับมันก็เปรียบเทียบง่ายๆครับเหมือนน้องมีตัวดำอยู่ตรงหน้าแต่น้องไม่มีเพชรนะครับ เป็นไงครับกดออกมาได้ไหมครับมันไม่ได้นะครับ บางคนนี่หลงประเด็นมากคือแบบพี่เคยเจอแบบคนแบบ เหมือนเขาเล่นไม่เป็นมั้งพี่ก็ไม่เข้าใจเนี่ยมึงเล่นอย่างเงี้ยเขาก็จะมาสอนพี่ประมาณว่ามึงต้องซื้อพลังงานอย่างโน้นอย่างนี้ทุกวันนี้คนพูดคนนี้ก็เลิกเล่นไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเขาวางแผนไม่เป็นครับเพราะจริงๆเกมเนี้ยมันไม่ใช่แค่เลเวลสูงกว่าอย่างเดียวจะชนะกันอย่างเดียวนะครับบางทีตัวละครมันก็มีส่วนสำคัญนะครับพี่จะเคยบอกเสมอว่า ไม่ว่าจะเป็นการดองของเนี่ยสายฟรีก็ควรจะดองของอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้พี่ให้ดูครับ เราสามารถลองอะไรได้บ้างตัวดำตัวส้มดองได้หมดเลยนะครับตัวส้มนี่พี่เพิ่งใช้สุ่มทัตสึมากิ rate up ไปนะครับ เห็นไหมครับเราสามารถดองได้หมดเลย บอกมันเป็นเกมเกลือครับเราก็เอาเกลือมาดองแม่งเลยครับไม่ต้องสนใจเลย เราสามารถดองได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวนะครับพี่หาของก่อนนะครับที่ต้องดอง จริงพี่ดองมาเยอะมากเดี๋ยวของที่ใช้ได้วัสดุเนี่ยนะ มันจะเป็นเดี๋ยวพี่ขอแป๊บหนึ่งนะครับหาก่อน ของที่มันใช้ได้พี่ดองมาเยอะมากครับ อยู่ไหนวะเดี๋ยว เว้ย ไม่ใช่นี้ได้เด้อไม่ใช่แผ่น มันคือเดี๋ยว อยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มันต้องมีดิเดี๋ยว อ๋อนี่อย่างเงี้ยครับน้องก็สามารถดองได้นะครับอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันไม่พอไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะครับอย่างเงี้ยจะเห็นนะครับว่าเหรียญเนี้ย มันใช้แบบสุ่มตู้คีบได้ถ้าเราแบบไม่อยากเปลืองเพชรเลยจริงๆเราก็ดองจนมันแบบล้างตู้ได้เลยก็ได้ครับอันนี้ไม่ได้มีใครห้ามนะครับเราสามารถดองได้เลย หรือว่าจะเป็นเดี๋ยวนะเอ๊ะมันมีอีกชิ้นหนึ่งถ้าพี่จำไม่ผิดมันคือเดี๋ยวนะ พี่ก็ดองไว้เหมือนกัน มันคืออะไรวะเดี๋ยวหาก่อนครับ น่าจะเป็นเดี๋ยวนะ อ๋อตัวนี้โอ้โหพี่ไปจำสับสนกับตัวนู้นนี่เอง ว่าทำไมหาไม่เจอนี่ครับนี่เห็นไหมครับ หีบเซอร์ไพรส์น้องก็สามารถใช้ได้นะครับ ดองเก็บไว้ได้ครับไว้สำหรับไอ กิจกรรมตู้อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ที่ว่ามันให้ตาครับอันนั้นน้องก็สามารถดองเก็บไว้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับพี่ก็ดองไว้นะครับไว้แบบเอาแบบเหมาตู้ครับรู้สึกน่าจะประมาณ ใช่น่าจะประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น100กว่าอันนะครับ130หรือเปล่าเราล้างตู้ได้เลยนะครับ เราเก็บไว้ได้ครับไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเนี่ยพี่ก็เก็บเห็นไหมครับคือของบางอย่างอะดองจนการันตีเลยดีที่สุดครับพี่บอกเลยเกมเนี้ยเพราะอย่างที่บอกครับ rate มันค่อนข้างเกลือนะ เราดองจนการันตีได้เราก็ควรจะดองนะครับ ไม่ดองนี่อันตรายนะครับเดี๋ยวบอกก่อน มันมีอะไรบ้างวะเดี๋ยวที่จะต้องดองอีกเดี๋ยว มันจะมีเหรียญ2แบบนะครับเหรียญตัวเนี้ยกับ ไอเนี้ยครับ เพราะว่าถ้าปกติเขาทุกครั้งที่มีอีเวนต์มามันจะให้น้องส่วนหนึ่งใช่ไหมล่ะครับถ้าน้องใช้เล่นไปหมดส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยได้อะไรหรอกแต่ถ้าน้องเก็บสะสมจะล้างตู้ได้น้องจะไม่ต้องเปลืองเพชรซึ่งประหยัดนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาสะสมนิดนึง อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนในเรื่องของตัวอื่นนะครับมันก็สามารถดองได้นะครับไม่ใช่ว่าดองไม่ได้นะครับ อย่างเนี้ยไอ้นี่พี่ก็เคยทำคลิปนะครับคลิปกล่องสุ่มแบบเวลาที่เราเปิดนะครับว่ามันออกเป็นชิ้นม่วงหลายๆชิ้นเนี่ยครับ เราจะแก้ปัญหายังไงเราก็เปิดทีละ4พี่เคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับว่า เปิดแล้วเรทมันออกมาเกลือไหมนะครับก็ไปดูได้นะครับอันนี้ ส่วนสำคัญอื่นๆก็น่าจะมีเดี๋ยวนะ อันนี้พี่ก็เก็บไว้บ้างแล้วแหละ อย่างไอ้นี่ก็เหมือนกันเราก็สามารถเก็บได้นะครับตัว supply อะไรตัว supply up down เนี่ยครับดองไว้ได้ครับรอจนมันมี rate up ครับเราค่อยเอาครับคือถ้าปกติอ่ะไม่ควรใช้นะครับเพราะว่ามัน ใช้แล้วก็ไม่ค่อยคุ้มครับคือมันโอกาสได้ของไม่ค่อยดีแต่ตอน rate up มาน่าสุ่มนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีเสมอไปนะครับอย่างที่คนทำคลิปหลายๆคนทำครับแม่งเกลือกันก็เยอะแต่ว่ามันดีกว่าเปิดตอนไม่มี rate up ครับมันมีโอกาสออกมากกว่า พูดง่ายครับเกมนี้เล่นต้องใจเย็นๆนะครับรู้จักเก็บรู้จักใช้ครับเหมือนตั๋วส้มนะครับ หลายคนพลาดทัตสึมากิไปเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่ได้เก็บไว้เพราะคิดว่าแบบ อีกนานแล้วพอจะวนกลับมาทุกคนคิดกันอย่างนี้หมดอะแต่โชคดีพี่ไงครับพี่เก็บไว้แล้วพี่ไม่ได้ใช้พี่ก็เลยได้สุ่มครับแต่ถามว่าขนาดพี่เก็บไว้ตลอดครับยังไม่พอ180ใบเลยครับเพราะว่าพี่เล่นเซิร์ฟ265ตอนนั้นมันมาไวมากอะ ไม่มีใครคิดครับแต่พี่เนี่ยคือพี่กะไว้แล้วไงว่าจริงๆในใจพี่ฝั่งมันจะมาพี่ก็180แม่งเอาเข้าจริงๆ167ก็มาแล้ว จริงๆไม่ใช่167 168พี่มี168ใบมันก็มาแล้วแต่จริงๆพี่จะบอกวันนั้นนะถ้าพี่ไม่รีบทำพี่รอมันใกล้วันอีเวนต์สิ้นสุดอะเราจะได้ตั๋วฟรีไง พี่ลืมนึกไปครับว่ามันจริงๆอะคือมัน ไม่ใช่ตั๋วดำไงพี่นึกเป็นตั๋วดำไงแบบก็ต้องสุ่มใช่ไหมลืมไปนึกว่ามันได้ฟรีตั๋วส้มอะวันละครั้งถูกไหม จากภารกิจที่เราทำอะครับแล้วไหนจะมีจากของอย่างอื่นอย่างเงี้ยเรามีโอกาสได้เพิ่มบางทีดีไม่ดีก็ สุ่มเพิ่มอีกไม่กี่ใบนะครับ อย่าง rate อย่างที่พี่แนะนำว่าเก็บ rate up ที่ควรแนะนำก็คือน่าจะเป็นทัตสึมากิครับเพราะทัตสึมากิเนี่ยถ้าน้องไปดูในตู้ ตั๋วดำมันจะไม่ค่อยมีให้นะครับส่วนใหญ่จะตัวอื่นจะมีเกือบครบเลยมีไม่กี่ตัวเท่านั้นที่ว่าไม่มีอยู่ใน ตู้ตั๋วดำพี่ถึงบอกว่าบางคนไปเปลืองเพชรอันนี้เรื่องสำคัญพี่ก็เคยทำคลิปเตือนไปแล้วนะว่า อย่าไปเปลืองเพชรกับตั๋วส้มเพราะเห็นว่ามีคนมีปัญหานะครับแบบชอบมือลั่นไปกับตั๋วส้มเนี่ยครับซึ่งพี่เนี่ยแทบไม่ลั่นนะครับพี่ไม่แทบไม่ใช้เพชรเลยครับมีคลิปนั้นนะครับที่พี่ทัดสุ่มทัตสึมากิเพราะว่ามันไม่พอจริงๆ พี่ก็กดมานิดเดียวครับก็ไม่ได้เปลืองเพชรมากว่าพี่มีเพชรค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างพี่บอกครับเพชรมันก็เหมือนไอ้นั่นแหละครับ มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนมึงจะใช้แล้วมันไม่มีครับไม่มีนี่จุกเลยนะครับ นั่งทำตาปิบๆครับคือ แม่ง โอกาสดีๆบางทีคนพลาดเพราะแบบไม่ spare เพชรไว้ครับบางคนแบบไปแบบเฮ้ยมึงต้องซื้อพลังอย่างนั้นอย่างนี้ดิมึงจะได้เลเวลสูงกว่าพี่ถามคำหนึ่งครับว่า คุณเคยมองกันไหมครับว่าอะไรที่สุดท้ายมันจะเท่าครับเลเวลนะครับเท่ากันถึงคุณจะเปิดปลดล็อกก่อนก็ตามแต่สุดท้าย ไอสิ่งที่มันตันเหมือนกันก็คือเลเวลนะครับ มันไม่มีใครต่างครับแต่ที่น้องจะต่างกันจริงๆคือตัวละครครับ ให้มองจุดนี้ให้ออกนะครับตัวดำนี่เป็นตัวสำคัญเลยนะครับเป็นสคีสำคัญน้องบอกเอาพี่มีแต่น้อง แต่เขาอัพพลังได้ก่อนบอกพี่ถามนิดนึงครับว่าเราเป็นสายฟรีครับจะไปอัพพลังสู้แบบพวกสายเติมได้ไหมครับซื้อเขาซื้อตาได้อะไรได้เราต้องคิดให้ออกนะครับว่าเราเล่นในสถานะสายฟรีนะครับ เราไม่สามารถไปแบบเติมแบบเขาได้อันนั้นคือเขาส่วนใหญ่คนมักจะไปยึดติดกับยูทูบเบอร์สายเติมนะครับน้องก็จะไปทำตามเขาเนี่ยแตกนะครับพี่บอกเลย เราสายฟรีเราต้องวางแผนดีๆครับ ไม่งั้นยับจริงๆพี่บอกเลย พี่นี่แบบไม่ตามกระแสครับเพราะพี่มองว่าบางอย่างเนี่ยเราถ้าเราเก็บ ยามีอย่างเอาง่ายๆครับ มันจะมีหลายกิจกรรมมากๆนะถ้าน้องสังเกตดีๆอ่ะถ้าน้องไปดูคลิปคนทำคลิปบางคนเนี่ยบอกน้องใช้เพชรกับตัวนี้ตัวนั้น เพชรน้องจะไม่พอนะครับพอมีกิจกรรมผ่านเพชรเนี่ยพี่ก็โดนไปล่าสุดไม่กี่กิจกรรมนั้นไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสอะไรครับโอ้โหแต่ละเห็นไหมครับแต่ละวันนี้แบบ กิจกรรมซื้อพลังงานซื้อกำลังถ้าน้องไม่สแปร์เพชรเป็นไงครับหมดนะครับ ของพี่นี่ยังดีครับเหลือครับเหลือไปสุ่มพอสมควรเลยแหละ เพราะนั้นอย่างที่บอกครับเพชรมันถ้าไม่จำเป็นสำหรับสายฟรีเราแล้วคือถ้าเรา เอาเพชรไปแล้วเราไม่ได้ของกลับมาครับมันไม่ควรทำนะสำหรับความเห็นพี่นะ ส่วนใครคิดยังไงก็แล้วแต่นะแต่อย่างที่พี่บอกเนี่ยอะอย่างเงี้ยพี่โอเค อย่างเงี้ยกิจกรรมเห็นไหมครับพี่ไปเนี่ยโบนัสบอสพี่ได้มามันก็คุ้มถูกไหมครับเพราะว่าเรา reset เอาเพชรไป reset บอสเนี่ยเราตี1ได้ชิ้นส่วนด้วย2ได้ชิ้นส่วนจักรพรรดิเด็กมาด้วยก่อนหน้านี้จะเป็นชิ้นส่วนวัคซีนแมนมาครับเราควรเก็บไว้อย่างเงี้ยพวกนี้มากกว่ามันจะมีประโยชน์นะครับไว้ตอนกิจกรรมมาแล้วเราผ่านเงี้ยคือคุ้มค่าครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าเราไม่ใช่สายเติม สายเติมมันอะไรก็ได้หมดอะแต่สายฟรีอะน้องต้องคิดครับเพชรเราจำกัดครับ บางคนไอ้พวกที่บอกว่าซื้อกำลังบ้างซื้อพลังบ้างน้องคิดว่าเขาไม่เติมนะครับเขาก็เติมนิดหน่อยครับแต่เขาไม่ใช่ว่า ฟรีเหมือนใส่ฟรีเต็มๆนะครับถ้าเราไปตามเขาคือเราก็เสร็จนะครับเพชรเราจะไม่พอ อย่างพี่นี่คือเหลือเฟือครับคือใช้ได้ยาวอะคือมีกิจกรรมอะไร พี่ก็ spare พอใช้หมดอะไม่มีฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่แบบว่ากำลังวางแผนว่าจะเอาเพชรไปทำอะไร คือไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ครับใช้ตอนมีกิจกรรมสำคัญสำคัญดีกว่าแล้วอย่าลืมใช้ซื้อ ตัวดำกับตัวอาวุธเฉพาะครับอันนี้2ตัวนี้จำเป็นนะครับที่พี่บอกเลยส่วนอื่นพี่มองว่า มันไม่สำคัญเท่าไหร่ครับเพราะอย่างที่บอกรีเวลเนี่ยน้องดูง่ายๆเดี๋ยวให้พี่เทียบดูกันในกิลเลยนะครับ บางคนเขาก็ซื้อพลังงานนะครับ มันก็ไม่ได้ห่างมากมายนะครับเห็นไหมครับ เขาก็เนี่ย85 86 87อะไรเงี้ยครับกันเนี่ยครับ มีมากสุดตอนนี้ก็น่าจะ87ถามว่ามันห่างไหมพี่ถ้าไม่ได้ซื้อพลังนะครับฟังให้ดีนะครับพี่ไม่ได้เคยซื้อพลังนะครับ แต่ถ้าเราบริหารดีๆใช้พลังงานให้มันแบบ พอดีต่อวันนี้ครับอย่างสมมุติถ้าเราจะเงี้ย เราจะนอนกี่ชั่วโมงเราก็บริหารให้ดีครับเราว่าเราจะตื่นกี่โมงเนี่ยครับมันก็จะมีเวลาบอกเต็มเท่าไหร่ครับเราก็ใช้ให้มันอย่าเต็มครับให้มันเหลือไว้ ใช้วันต่อวันเนี่ยมันก็จะไม่เปลืองนะครับ ดีกว่าเราไปดองจนล้นแล้วซื้อเพิ่มมันพี่ว่ามองว่า มันเสียโอกาสอะครับเพราะมันมีการ regenerate ของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ยังไม่คิดไม่ออกว่าจะเอาเพชรไปบริหารกับอะไรนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใคร อยากให้พี่ทำคลิปเกมอะไรใหม่ๆหรือแนะนำเกี่ยวกับเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านคอมเมนต์ตลอดแหละครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเราก็มีเนี่ยครับเราก็จะมีของที่เราต้องการเนี่ยแบบ เนี่ยพี่ไม่ใช่ว่าแบบแบบ กูเติมกูอะไรเลยนะครับพี่ก็เล่นสายฟรีใช้ไปเรื่อยๆครับ สุ่มไปเรื่อยๆอย่างที่บอกครับน้องสุ่มตัวดำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวฮีโร่ตัวส้มมาเกือบครบครับยกเว้นตัวเดียวคือทัตสึมากินะครับทัตสึมากิมันไม่ได้อยู่ในตัวส้มเห็นไหมครับ ถ้าใครดูคลิปพี่ในแรกๆน้องจะรู้ว่า SSR นี่พี่มีสตาร์จากตอนแรกคือแค่วัคซีนแมนกับโซนิกเลยนะครับทุกวันนี้เห็นไหมครับ พอพี่เริ่มสุ่มตัวดำเดี๋ยวมันมาเรื่อยๆเองครับไม่ว่าจะเป็นด้วงเนี้ย ไอ้นี่จะเป็นส่วนใหญ่ตัวส้มตัวเหลืองมากกว่าอะไรเงี้ยครับเห็นไหมครับเราไม่ต้องรีบ ค่อยๆเล่นครับถ้าสายฟรีไม่ต้องแบบไป มือลั่นกับพวกตัวส้มอะไรบ่อยๆเรารอ rate up ดีกว่าครับแนะนำว่าคืออย่างน้อยอ่ะ น้องลั่นตอน rate up ต่อให้น้องดวงโคตรจะเกลือเหมือนของพี่ครับเห็นไหมครับพี่ก็ได้การันตีตัวนั้นไปเลยอะไรก็คือการันตีทัตสึมากินะครับ เห็นไหมครับเนี่ยพี่เหลืออีกไม่กี่ตัวครับก็จะครบแล้วนะครับของตัวส้มนะครับ1 2 3 4แค่นั้นเองครับ ซึ่งพวกนี้เดี๋ยวหลังๆบางตัวมันก็ตก meta พี่มองว่ามันไม่จำเป็นต้องรีบเอาอะครับ เรามองยาวๆดีกว่าครับทำพวกนี้นะ นะครับยังไงก็วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็จะขอตัดคลิป จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีทุกคนนะครับ